เธอเราอยากไปดูหนังอะ
เราไม่ว่าง
วันอื่นก็ได้
ก็บอกแล้วไงว่าเราไม่ว่าง
ที่รักกำลังทำอะไรอยู่อ่ะกำลังคิดถึงพอดีเลยเธอเป็นใครอ่ะ เป็นแฟนหนุ่มไง ที่หนุ่มเป็นแฟนเรานะ ของฉัน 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 ของฉันมานี่หนุ่ม แล้วหนุ่มจะเลือกใครอ่ะ
เราก็ต้องเลือกกิฟอยู่แล้วสิ
เอ้ย
เพราะอะไรหรอ เพราะเธอมันน่ารำคาญไงมิ้น
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไป เธอทำให้ฉันตายใจ เธอทำให้ฉันไม่
มิ้น เลิกร้องได้แล้ว ไม่ต้องร้อง
โอ้ยเธอแค่ผู้ชายคนเดียวเอง
ร้องแล้ว
อย่าร้องนะเดี๋ยววันหลังอะ เราอะจะพาไปหาผู้ชายใหม่แก
อืมแค่ผู้ชายคนเดียวไม่รักแกอย่าลืมสิพวกเราก็รักแกเหมือนกันนะ
ใช่แกไม่มีแกไม่มีคนนั้นแกก็ยังมีพ่อมีแม่มีเรามีเพื่อนที่ดีแบบเราน่ารักแบบเราอยู่แกอย่าเสียใจเลยนะ
ใช่ เราเป็นห่วงแกมากเลยนะมิ้นไม่ต้องร้อง
ใช่ไม่ต้องร้องแก อย่าร้องนะ
แค่ผู้ชายคนเดียวหาใหม่ก็ได้ชีวิตเราอ่ะเจอผู้ชายอีกมากมายอย่าร้องอย่าร้อง
จริง ใช่ใช่
ขอบคุณนะที่ อยู่กับเรามาตลอดก็แกเป็นเพื่อนเรานี่เนาะไม่กอดแกก็ให้เราปลอบใจ
ใช่
เลิกร้องได้แล้วไปไปหาอะไรอร่อยกินกัน
ไป ค่ะ
ตาซื้อส้มตำกับไก่ย่างของโปรดแกมารอด้วยแหละไปกันดีกว่า
ได้เลย โอ้
A few moments later.
วันนี้เราทำส้มตำนะเพื่อน
น่ากินจังเลยลอล่า
นี่ เราบอกเลยเธอ อืมระดับนี้
เพื่อนชิมเลย
อร่อยแน่นอนค่ะ
ไหนเราชิม เราชิมไก่ก่อน
เธอลองชิมว่ามันอร่อยไหม เออ นี่ เธอนี่ลองชิมนี่อร่อยนะ สุดยอดอืมอร่อยฝีมือเราสุดๆจริงๆอร่อยมาก
มีอันนี้เธอลองชิมดูไก่ ฝีมือคุณพี่ดอลล่าของเรา
เออต้องกินนะ เราขอตัวไปรับโทรศัพท์กันนะ
โอเค โทรมาแล้ววะ
ฮัลโหลพี่หญิงว่าไง
ตอนนี้ไม่ทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อหนูอยู่กับเพื่อน
ด้วยอ่ะ
พี่ต้องสัญญากับหนูก่อนนะว่าพี่จะไม่ทำแบบนี้อีก
ได้ได้
โอเคถ้าพี่สัญญาหนูก็ยกโทษให้พี่ก็ได้
โอเคครับ
ให้หนูไปอยู่กับพี่เหรอ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวหนูไปเก็บของก่อนนะ
โอเคพี่ไปรับนะเราเก็บของรอ
โอเคค่ะ
มันจะหมดแล้วเนี่ย
จะหมดก่อนแล้วเนี่ยใช่
เออ ไม่ซื้อให้ใหม่แล้วนะตำให้ใหม่แล้ว เอาอะไรมาด้วยเนี่ย
เธอเมื่อกี้น่ะพี่หนุ่มโทรมาแล้วเราก็ คืนดีกันแล้วตอนเนี้ยพี่หนุ่มกำลังมารับเราเราจะย้ายไปอยู่กับพี่หนุ่มแล้วนะ
ได้ไงวะแก
อะไรเนี่ย
เธอมี
เออคืนดีง่ายกันไปปะ
ใช่ทำไมเธอแบบใจแข็งหน่อยดิ
เออ
เดี๋ยวพี่หนุ่มก็ได้ใจอีก
เออเราขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่ทำให้เป็นห่วง
ใช่
แต่ว่าเราอ่ะมีพี่หนุ่มคอยดูแลแล้ว ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเรานะ
จะไปจริงๆหรอมิน
ใช่
ไปแล้วนะ เราจะไปแล้วนะ
ไปจริงๆเหรอ
สาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอ ผู้บ่าวขี่มอเตอร์ไซค์ออกบ้านตั้งแต่เช้าเช้าๆไปเรียนบ่นอน้องสาวหรือไปคุยบ่าวอยู่น้ำเทียง
แปลงร่าง รีวิวถึงเพื่อนที่ทำให้ฉันกลายเป็นหมา เพื่อนมีความรัก เรามีความสุข เพื่อนมีแฟน เราก็ดีใจ เพื่อนมีความสุข เราก็ชื่นใจ แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนร้องไห้เพราะความรัก เลือดความเป็นเพื่อนของเราก็ต้องตอบรับฟังปัญหาและหาทางแก้ไข แต่บางครั้ง แก้เท่าไหร่ก็จบแบบเดิม อย่างเช่น มึง กูทะเลาะกับแฟนอีกแล้วอะทุกครั้งที่มีคำว่าทะเลาะกับแฟน พวกเราก็จะมีคำแนะนำ แนะนำให้เพื่อนเลิกกับแฟนแล้ว move on หาคนใหม่ เลิกเลยมึง คนแบบนี้อย่าไปเอา และพอแนะนำไป แนะนำมา ทีนี้เพื่อนหายไปจากเรา กลับมาอีกทีเพื่อนคืนดีกับแฟน จ้ะ ใช่จ้ะ ให้คำปรึกษามามากมาย สุดท้ายเพื่อนก็กลับไปคบ ทำให้เรากลายเป็นหมาแบบไม่ต้องพึ่งพระจันทร์เต็มดวงเลยทีเดียว เอาเหอะ ยังไงก็ตาม ที่เพื่อนมาปรึกษา ถึงแม้มันจะกลับไปคืนดีก็ตาม แต่มันก็เชื่อใจและไว้ใจ เลยมาปรึกษากันบ่อยแหละ พวกเราก็เปรียบเสมือนบ้านหลังหนึ่ง ที่พร้อมจะให้ความอบอุ่นแก่คนที่เรารัก ในยามที่เธอมีความทุกข์ใจ เธอก็สามารถเข้ามาพักในบ้านหลังนี้ได้นะ เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาและดูแลเธอได้เสมอ บ้านหลังนี้พร้อมที่จะให้ความอบอุ่นเธอได้เสมอ เข้ามาพักได้นะ ถ้าเธอเหนื่อย เธอก็พัก ถ้าเขาไม่รัก เธอก็พอ รักเพื่อนๆทุกคนเสมอค่ะ บ๊ายบาย